สวัสดีครับ มีผู้ติดตามถามเข้ามานะครับว่าให้ทำวิธีการแก้ฝายุบให้ชมนะครับ องค์นี้นะครับผมเลี่ยมไว้นานแล้วนะครับ ผม นำไปกดนะครับให้ฝายุบนะครับ และผมจะมาทำวิธีการ แก้ให้ชมนะครับ ว่าวิธีการแก้ฝายุบทำยังไงนะครับ อันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับทำได้ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตะเกียงมานะครับ แล้วก็ นำพระนะครับ ตรงหน้าที่ยุบนะครับ ไปลนนะครับ ตรงบริเวณที่ฝายุบนะครับ พอลนเข้าลนออกนะครับ จะทำให้น้ำยาด้านในนะครับ ที่หลงเหลืออยู่นะครับทำปฏิกิริยากับไฟนะครับทำให้อากาศดันตัวจากด้านในออกมานะครับทำให้ฝา พองขึ้นมาตามสภาพเดิมนะครับ อันนี้เราก็ต้องควรดูด้วยนะครับ ว่าลนเข้าลนออกอย่าแช่นานนะครับ พอดูว่าพองได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเบรกไว้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอฝากไว้เป็นแนวทางด้วยครับ สวัสดีครับ